ปลุกกระแสคนไทยรักกัน 8 จังหวัดทั่วประเทศกับคอนเสิร์ตร็อกไทยใจเดียวกันเขย่าความมันสั่นสะเทือนไปแล้วกับครั้งที่ 6 ที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมากับ 4 วงร็อกแถวหน้าของเมืองไทยค่ะ จะมันสะใจแค่ไหนมีภาพบรรยากาศมาให้ชมค่ะ
ฉันนั้นมีแค่มือ เขานั้นมีอำนาจคิดสวนทางกับเขามันอันตราย ชายต้องกลายเป็นชาย ฉันต้องกลายเป็นชายจะร้ายหรือดีก็โยนมาได้ตามใจ ได้แค่มาเจอ ไม่ว่ายังไงจะรักนี้สักวัน อยากรักเธอเป็นเพียง อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
เข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.rockthaimusicfest.com หรือคลิกเข้าไปดูรายละเอียดการซื้อบัตรได้ที่ www.thaiticketmajor.com แล้วมามันกับร็อกไทยใจเดียวกันค่ะ